ครับตัวนี้ก็จะเป็นเตาย่างบาร์บีคิวนะครับก็คือมันเป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับตัวนี้จะเป็นแบบตั้งโต๊ะก็คือจะมีอยู่2แบบตัวนี้ก็คือไม่มีตะแกรงตะแกรงด้านในนะครับไม่มีตะแกรงด้านในสรับตัวนี้จะมีตะแกรงด้านในนะครับเอาไว้ลองถ่านนะครับลองพเท่านะครับ จะได้ไม่ปนกันเวลาเอาออกมาก็จะได้ง่ายนะครับก็จะมีการเจาะรูแน่เอาขีดเท่าออก ในบูรีเล็กคนอี้นะครับเ,เราจำน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำอาหารและก็กอุปกรณ์ทำขนมหลากหลายมากมายหลายชนิดครับอาทิเช่นเตาเทฟญี่ปุนขนมโคกญี่ปุนแล้วก็อ้วน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ัำแรับมีลายสาาลาดนะครับเส้นเล็กเ,เส,ส้นตามเส้นใหญ่เครื่องทั้งน้ำอ้อยบหลายอย่างอัดลายเป็นประกรุกสำหรับไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับเองกวดีเราพิมงยากแบบไห้ฟันเราก็มีจำหน่ายนะครับ เครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องกดเนื้อเคื่องกดเนื้อคร,รเป็นแบบสลัดสาดนะครับวันนี้นีน่สลัดในตัวเลยครับสะดวกสบายครับ เครื่องทำเรื่องทำก็มีเครื่องมะพร้าวเครื่องตีไข่เครื่องทักกะทิครับสำหรับใช้ในบัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นเครื่องใส่น้ำแข็งเก็บน้าก็มีเครื่องบดปลาหมึก อันเล็กอันใหญ่แล้วเครื่องทํำขนมปั้เปิ่ลนหลากหลายที่ห้อนะครับเครื่องตีไข่เครื่องเตาอบไฟฟ้าเครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับถ้าได้ดูได้ชมคลิปดดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ ให้ไว้นะครับเครื่องบดเนื้อนี่ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับเครื่องทำเนื้อเครื่องทำเนื้อให้ขนาดก็ก็เป็นเครื่องทำแขนเก็บปลานะครับ ส่วนใจเขาก็ทำเป็นอาชีพครับขายดีขายดีเรายกใจทุกขายรครับเ,ออเครื่องนวดแป้งโกะแป้งอะไรเราก็มีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องทำไอศครีมอย่างนี้ก็มีนะครับทำไอศครีมอันนี้ก็ทำเป็นอาชีพครับทับินก็ได้ทับขายก็ดีครับ เขาก็ไปทําขายกันทำขายมันมีทั้งในถังเก็บเล็มสเตนเลสนะครับแเป็นแบบพลาสติกนี่ก็มีนะครับหรือก,ก็เป็นรุ่นใหม่ <c oughs> มีหลายขนาดนะครับหลากหลายโอเค <c oughs> สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ก็ได้ทำขายเพื่อรรวยนะครับโอเค